มันลืมแล้ววะแล้วว่ามันลืมแพ้ดื่มนะยันผัวมันอะ้วลืมอ๋อมันอะ้รลืมว่ะทั้งบ่าวเทิดนี่เพิ่นคิดว่าทั้งว่าเขาลืมว่าเขาลืมกันเขับยานออกมาแล้วมันน่ะอยากคากคาอยากตีก้ตีกันแล้วแต่มันไดรบา่ไหนมึงเอาเมียกู้ผัวคือนั่นนนั่เลยนั่วนัางใบกับผัวเก่าเรา้วยากันคักหรือว่าสนะเอ้าเขาไม่ได้ย่าแล้วเนาะ เขาทนายากันเรียกว่าเอาจือเขาจับไปฝากไปยังแม่มาทาเทอร์ต่อเลยนะเนาะเมนเอามมกกะแบบไปมาหลงตรงเต็งมาแดงนึงพ่อเขาปูอันนั้นนะปูอันจักเจ้ากระบอกห้จักผัวเก่าของกบฏธรามเนื่อเอากันแบบถ้าเทอร์ยันเอาแบบบกเถิดหรือว่ากบฏธรรมเราเด้เหือนใหญ่น่ะแต่งกยันแต่งน้ำเท่าบรรดเทิ่งกันแล้วแต่งทำมาแต่งการยุหันแล้วยันแบบว่าเอาแบบนี้กบฏจักแล้ว มันนั่นเนาะมันสวนีหหลมอสมมติว่าคําว่าให้ว่าเพิ่นชื่อให้แล้วนี่เพิ่นให้ชื่อดินถ้าว่าถ้าเธอแล้วบ่อยากเมื่อยอยู่พุ่นให้มาชื่ออยู่แถวนี้สิฮับอยู่บ่เอ้าเขาก็ฮับแค่แรกเถิดเอ้าทับเนี่ยมันนี่ก็ยังเว้าบ่ได้อ๋อย่อมพันธะธรรมในไดเขาร้วมกันคักแน่ได้ต้องปรึกษากันคักแน่บ่เออมันสิฮวนได้ให้อยู่ได้เพรเะฉะนว่ามาอยู่เขาอยู่งมงวยไปซื่ด พี่น้องบัดสุกูสุบอนพี่น้องเนาะบัดสมองชุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะก้าวสวัสดีพี่น้องทางพังไทยอีกทีนึงพบพล่กับช่องยูทูบของเราอย่งใช้ใจกันหน่อยถึงเนาะอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยเติมเติมก็อยู่ทางบ้านทางเรือนของอันทางไฮทางนากับบ้านมนพี่น้องเนาะของแม่ไอาเทิร์ดพี่น้องเยเนาะหลังจากที่ว่าเราไปตามหาพี่น้องเยเนาะบพบพี่น้องเยเนาะคือที่เห็นนั่นแหละพี่น้องเนาะแบบว่านั่น อ๋อหักหน่อยมันเข่าใหญ่นาะแต่นี่ก็ยังกับนั่นเติบยด้ดนซื้อใหม่ป้ะซื้อมาท่านกินซื้อตามบอนเข่าดุดนะบ่ออนมญาตขึ้นหอได้ กระตูปมาเนี่คือว่าช่งเดียวกันแท้กับอยู่เฮือนนี่แก้มาแต่เพื่อนบอกเออเฮือนแล้วสบายดีเดนะเห็นอะไรไปคอยตามหาถ้าเพื่อนเมียเห็นบ่เมีอ่ะเขาเจาะออกดังลุกเห็นได้หรืเนาะเมีอ่ะนะเพราว่าเห็นอยู่ไปนอนในเฮือนปลาเต๋อเดี๋ยวนี้นะไม่จะังเพื่อนบอกเพื่อนเวรผัวเจ้าอัน คิดว่าเราจะอยู่ใช้อันลูกชายเจ้าวังเรากันเคยไปพักไปเช้าเนาะนี่่ไไปถามเมื่อไรบางบอลเราเคยอยู่เนาะไปถามเมื่อไรบอลเราเคยอยู่นะหรือว่ามีแนวปิดบังกันเดี๋ยวนี้เนาะเขาบอกได้เชิงลูกชายไว้บ่อนโวยได้เชงจับเลยได้เชิงได้บอกเห็นมันตัดมือเนี่ยหนดและ ขนาดเมียเราเองเนี่ยังตามหาอยู่เลยเดี๋ยวนี้นะว,ว่าไปหาใครกบเขาว่าอย่างนี้มันไปใคกรกบมัน,มนเมื่อนะไม่เชียวใคยแล้วนาะยบัดนายทึงท่นยายวีนะั่นแล้วว่าได้ยินเขาว่าว่าปกเถิดกามาได้เฮ้ยว่าเห็นเขาไปใายกบเจ้ามีเบอร์ไม่เชียวเจ้าว่าฝรั่งเศสได้เอาไว้บัลดามาชอบบัลดามาแต่เฮือนะว่ามีอะไรมันไปอ่ะบ้านนะครับสนุกเรียน ในเมื่อเป็นแบบนี้ที่เขาก็เดินเรื่องบมเป็นได้ว่าสิเดินเรื่องซื้อดินซื้อดอนแต่ว่าตามมหาเทวดบาเห็นเดี๋ยวนี้นะสิเห็นจังไหนชาะว่าเขาจะไปทางไหนโมเห็นเรากลับมานอนอยู่อันเขียงดูเงินคือเก่าบ่มีไดมมีคนเข้าไปอยู่บ่เขาไปงมหอยเนี่ยโมเห็นทางเบากระดิกเป็นเข้าไปอยู่เนาะกระลิกแข้งบ่ไดปไกลเออมันหยดน อันนี well. Well, like, oh, ้เขาว่าาว่คันซื้อคนเท่าอันนั้นเราต้อปั้นให้คิโน่นตัวงผลชื้อน้อันว่าคันมันมีมองได้เราอ๋อคำว่าดินคำมันมีมันได้เห็นบ่มาซื้ออยู่ที่ก็ได้เนาะอันพวกนั้นคัดทำหมดอะไรเขาขัดทั้งหมดเขาข่ดแบบเธอันอยู่ได้เมียเขาบอกฮัดโยคำพูว่าอยู่ได้เมียก็อยู่ได้ให้กันอันนด้คำมีผู้ชื่อให้ได้เห็นได้ขายบุกขายเขาอยู่แต่เขาเนาะก็แต่เธอเราพูกพัวแล้วไว้เนาะเนี่ย ผูกเมียไว้ผูกเมียไว้ด้กะผูกเมียผูกเมียไว้ได้กับชื่อยาให้กินบ่นนี่ปวดัวประสาทประทามแล้ว่าวันมันอยู่ไปไดแล้วบ้ำก็ขามได้เพื่อนเขาหนะมันมีเวลาในกาะคังวัดในการเพื่อนเขาเนี่ยแม่น้ำนั่นแหละน้ำหันแล้วยมันก็ขามันเนี่ยโบน้าว่าตะกี้ก็ยุ้มคอยเนี่ยน้าวเนาะไปออกไปเบิ่งเสียงหน้าแล้วกับโบมี่อดิ เราเคอยู่บนอันเราเคยนอนอยู่เตียงหน้าเพบนกระเบื้องเนาะอยากเสียใจไรเนี้ยเออเขาเอาใช้เลขลดไปได้นี่เขาเอาตอกเลขลดกแป๊บนึงเราคิดว่าเรากลับมานอนเถียงเงินดงเงินอีกว่าบ่บ่บ่มาหนาลงเงินก็ดีพอบ่มาบ่เออบ่เห็นเดี๋ยวนี้นางใ่ก็ตามมาพัวจนบ่ได้อยู่เนาะบ่ได้ผูกเลยบ้าน่ะบ่ได้ผูกแล้วผูกเลยได้แต่คอกินข้าวทั้งเข้าในบ้านมัน สว่างฮั้นในบ้านสว่างเรานะเคยโทรถาตอนนี้บอกมาเช้านี่ตอนนอนอยู่เพื่อนป้าเต่ยับวชท่านได้กินตอนเช้าเราเ้ไปหาผัวตือนเช้าเราไปน้ำหันบ่นบ่นเราเคยอยู่กับเรากับเขาไปได้วมันไปหาผัวนะแมนเขาเ่าอยู่เนาะแมนเขาเราฟังอยู่มันเคยอยู่ทำนบอกไปทงไรลึกลับขนาดไหนจะตามหายากขนาดา เออมื่อวาขันเจ้าเห็นไอ้เทิดมาพี่บอกเล่าให้หน่อยได้เห้าบอกคนเห็นมันนะบอกมันอยู่อยู่เนาะเพราะตามเจ้าคิดว่าเราบ่งบนที่ว่าเราเคยไปเนี่ยเจ้าคิดว่าเฉพาะน้ำบ้านนี่นะบริเวณบ้านตัวนั้นบ้านตัวนี้น่ะเจ้าว่าเราชีิอยู่ใช่นี่แต่บ้านนาลุงินบนเดียวนั่นแหละอ๋มีหากเจ้ามาทหารนะบ่มีมาทหารเขาไปงมหอยาะเขาเห็นมันเครื่องเคียงกขบไม่ได้เห็นดิบ่มีโอ้ยส่งกระสืออันแม่มันนี่ว่าเราไปอยู่เพื่อนไม่มาจูดิบเลยดิ นี่ว่าเราไปอยู่เพื่อนนึนดูดงเงินบ่เอาแล้วเจ้าันว่าแก้ไวไม้มาไว้ได้โอ่งไหมบอกว่าเจ้าว่าเราไปขออยู่เพื่อนดูเงิน<ะ>บ่ช่องยู่ว่าเจ้าบ่บ่เข้าบ่เอ่อทางว่าเนาะถามในหมู่บ้านนั่นก็นสามมือแล้วเขาว่าเห็นเมียแล้วน่าเจ้ว่าบ่เห,นห,นหน็นผัวยังบ่เห็นบกเทิดเมน มีแต่ว่าเอานะนี่เด้อแม่เด้อเจ้าล่ะให้โทรบอกเชี่ยวเจ้าหันว่าให้ให้บอกนะไปไปเฮือนปลาเตวหันปลาเตวหันเมื่อนื้อนั้นมันเมื่อฮอดก็ไปฮอดหันเลยแล้วว่าหันเมื่อนั้นเมื่อถ้าไปอยู่ใช้สารเราหน่อยมีอันนั้นกลับมาอยู่น้ำมันบ่อันอันที่ว่าเจ้าว่าเชี่ยวเจ้าว่าหันนปกติเราอันเราไปอยู่หันนะ จังวะก็ไปเฮือนน่าเชียวเอาไปไปคันว่าอยากให้เราได้ที่ดินดอนได้เฮือนในช้าติเราบอกไปอยู่เฮือนเอนเต๋อเด้อให้อยู่นั่นเนาะให้อยู่หันเนาะอยู่เป็นจุดให้ชุ่มห้าไปพ่อว่าว่าง่ายชาตจังจะได้คุยกันว่าชื่อชื่ออยู่ชายอยู่ชายกันยังหมูฮุกหันบ่มาบ่ได้เลาะน้ำใหม่นล้วก็เราสิไปร้านฮะอีกเหมือนนะคันว่าเอาไปจะเช่าเหกกระเห็นบอกทามหกกระเห็นมเห็น ไปมาแต่บ้านป้าแตวเพิ่งแล้วคอยกันเดี๋ยวนี้น,นะออกไปบ้านหน้าแล้วนะหน้าทั่วเปาะนะเก็ออกบ้านรับไอเทียงแล้วเนาะเมนบ้านไเทียงใหม่เด็กบนเราเทียงใหม่อยู่บางชวนมันเด็กก็ออกเอาตะกี้นี่ยอยู่น้ำข่อยอดีตเราอะคาว่าเมนบ้านนี้ได้โบเห็นเราอะจักกระแนบพัชิโบหูเราอะของแนควคนอยู่ร่วมกันเราอยู่ร่วมเราแล้ว เขาก็บอกว่าเป็นชายช่วยเหลือญาติเราคิดว่าไปหาหลอดจับเนาะเออหาตัวยาให้บบอกเล่าอลไรบ้าเลยว่าเห็นมันหรอครัให้บอกมันบอกอยู่ว่าให้ไปอยู่หันหันแล้วเนาะครับป้อมหันแล้วเมนบอกกันจ็คเข้าอย่างนี้พวกผู้หญิงผู้หญิงอย่างนหลายคนอยู่ลำการเป็นเหตุเทียงบึนอยู่อยู่ามว่าห้ไปอยู่หันว่าคำว่ามาให้ไปอยู่นเมียหันก้อนเนี่ยมาถามกันปรึกษากัน ไปเจ้าเนี่ยไรเรียนตับไปเลยตั้งแต่ออกไปตั้งแต่ออกไปแต่เมื่อนั้นกับบอแรกมาเลยบมาเลยอย่ยงนี้นั่นเขาโทษว่าแหละแม่เสียว่าเมื่อไนก้าบักเทอร์ก้าขายกบว่ะขายใช่นะอยู่บนคนแล้วเขาในบ้านคนแหละว่ะเจ้ากับบอแรกเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวนี้เนาะ เข้ามามาแต่าโทรไปหาเราบึงเนาะน้องอ้อยบ่อันนั้นน่ะโอ้โทรศัพท์น้ำมันเตาอ้อยเราถือน้ำมันแต่เข้ามาแรงและโทรบอกให้เทิดไปมาแรงก่อนสิโทรถามแม่เชี่ยวจะว่าเราพักอยู่หันไปจังเนาะพักน้ำมีเชียวจนไม่ได้อยู่ได้น้ำเราไม่ได่อยู่ได้อยู่ได้แล้ววะเราบอกแล้วว่าเนี่ยเนี่ยแล้วเนี่ยมันหมักให้บอกให้ว่ามันไม่ได้อยู่ได้ คันว่าเห็นดีอยากได้ที่ดินดอนแล้วแม่ให้ความหูมือกันแน่เนาะอืมนี่ไปหาบปลดพ้นว่านี่กับบดมือมาหนี้บดมืออีกแล้วชองมือเลยเนาะชองมืออลไรได้เนี่ยบอกเห็นบกเทิดเห็นแต่เมียเลาะเเมียกับบุญทเห็นตัวเมียเมียกับยังบม่พ่อมือนี้นี่ยไปปลดพ้นปลดเพ่หักทางขาน่ะเห็นอยู่จุดนั้นจุดนี้เนี่ยมันไปนำคนไปเนาะเหมือนเอไปบดชุดจะเถือแล้วมันเอาบดชุดจะเถือ วันนี้ก็ค่อยก็ได้โทรคุยกับทางหน้บ้านเพื่อนเดี๋ยวเปิดภาพมาเห็นกับตาแล้วนะวันนก็เห็นในหันเนาะวันนี้เขาว่าไปวันนี้ว่าบ่เห็นเลยบ่ขยายอันนั้นโพไว้กับมันจะอยู่กับหุนจักเลยคนบัดบดท่านพ่อคุยกับเราเม่นหุ่นของความอยู่ได้เอาเขาว่าโม่ห้ยังหุ่นจักเขาว่าอ่อนวัตถิเขาว่ามันเห็ดเอาเขาวะรีเลยเม่นมันโมเม่นยังเซียวเอ้ยเมียเซียวว่ามันเห็ดเอาว่ะจักเบิ็ดนะเราอยู่หันนเนาะเงินมาใช้ให้มันเติยงว่ะ กินเฉพายังบ่มีเด้อว่ะเอาให้แมวเทอด่นไรเออบ๊อบ่อบบ๊อบมีเตียงว่ะเอาให้แม่หลายๆ่ได้ว่ะบ่อบบ๊มีเงินเตียงว่ะได้เงินก็ซื้อเข่าเลยเตียงว่ะมันเห็ดเอามันว่ามาเสียวว่ะมึงเสียวว่ามันเป็นบ้าหรือแบบใดแล้วบางคนว่าว่าโมว่าโมหายหัวจักเบิดจักเบิดไหนเออมันหายมันว่า Ý ngọ là hên nà này có sẽ tin dân đâu được Và mất nền bò và mất lại bó ăn nó Ý loay bay hay ăn mà xì dầu gì nó đi Phần hại à Món nhạc ní ní đó mà xì à Món bà hào bó ăn đi à Chắc Học hồn lâu à bò mình Bài thân là thân là แม่นไปมาเทิงไปหอดเนาะเดินไปแจวแล้ววันนี้ไปฮอดบ้านนอนอยู่หันคืนนี่หน่ะหานตื่นมาเช้ามันมันไปตื่นมาเช้าแล้วกินแต่กาแฟท่านได้กินข้าใช่ไหมไตก่อนไต่ก่อนผัวหอดนะฮะผัวทางปลาแตรวนเว้าเนาะนี่เราต้องมาเห็นกันเท่าเดี๋ยวนี้เราแอยเราแบ่งทีมงานกันผู้หนึ่งหรืกลับไปหาทางนั้นยันพ่อไอ้เทอร์ท่านแอยเรามาทางนี้ยันไอเทอรมาพี่นะบมาเพราะว่าติดต่อนี่คนผมมีโทรศัพท์เนาะเมนจะไปหาอยู่เฉย มันบเห็นแล้วเขาบอนถือว่าประชบผมพ่อมันเขาบ้านมาอยู่นอในั่ดอรอกมันอยู่เรียบนอกอะไรบักเถิดอนนะยันอยู่ทงหน้านะข้างแถวอันเห็นมาอ้อยนะมันไม่น่าอยู่นอกก็มีได้นาทงนี่อยู่พี่ยันอยู่ตามทงไ้ทงหน้าแต่วันเด้บุญอยากอยู่อยู่ได้เที่ยงบ่กคอยไปเห็นหน้าจะมาออกไปนอนนิ่มหันกับบุญกมันมีสองหน้าได้อยู่นะหันหน้าเข้บ้านหรอฮิมบ้านแหวนเนาะนาน หน้านอกนี่อยู่พี่ทั้งหัวอีพีพระเจ้าบไิปไปมันไกลอยู่อวะออกจากบ้านเขามาไกลเติบเหมือนเขาเอาเบอร์โทรผูเคยอยู่น้ำนั่นก็ดีกันเห็นไรอ่นบอกมันเนาะไปเมื่อานยังเอาเจอเขาก็สิบอกจิ๊ดเขาตั้งความเขาได้ตามหาได้เขาิะชงข้าวจิรดกขาแบบ หาคนไปเดียหาเฮาหาเฮาไปหันไปนี่เด้อเยเข้าอมนะเออกีเพมดน้ํามันตั้งเท่าใด๋เนาะเออถังเนาะเออมันบ่แม่นง่ายดาคงจังแต่พี่กี่ยวพี่คิดว่าอันบ่เข้าก็ยานะลงเงินมันบ่เห็นบ่ตวดอกเห็นก็บอกอยู่ิไปตวมันเ็หยังแม่นสิไปหาตัวเนาะแม่นสิาลตัวเองได้ดินเนาะสิยัดลืนยัดเือหยังมันบ่เห็นมันเห็นก็บอกมันดอก ให้มันเข้ามากันเห็นกะนคอยไปหามานาานันะหนักดีเพาว่าไม่ได้ฮอตยันว่าบ่อน,นาเทึงนั่นโอ้ยพัตบ,บิดอย่างนี้โอที่ชองมาตื่นมาขอไปรอหะน้ำหอยน้ำหองนะ่ก็ไม่ได้เห็นอือเจ้าเป็นบ้าบ่อนอันบักกะลิกว่ะไปหานำคนไปเจ้าจะเห็นมันเบาว่ะ <c oughs> อือเจ้ามาถือขอดประทงรังใจตัวเองว่าไปรอน้ำหองน้ำแห้งนั่น อย่าว่ามันตามลังไปกับนํากันกับเมียบัดเมียบัดไปบ่ฮอดบัดเมียเห็นคือสิม่นเอาข้าวนําโผบ่ได้แม่นะเห็นถือข้าวสารใส่กระปุกอันน้ําแซีตัวน้อยนั่นแหละถือข้าวสารขึ้นมาบ่มื้อนั้นน่ะข้าวสารนาะผู้ผัวเดเป็นบถอเนาะล้วจดว่าเขาเห็นกันอคือสิมนเห็นกันบานี่บัดเขาเอาข่อยไปแล้วเอาบัดเมียบ่เถเพราะว่าคือว่ากระบังังก็เต็มอยู่ในนี้ว่าเครื่องของเพราะว่าจูกินันหมดอือเฮาบ่เห็น เขามัอนนะป้ใส่เลยบม่เห็นเสืออยังแต่เสือตัวเดียวอยู่เนี่ยเสือตัวเอาน้ำอีเจอะไรตัวอันพ่อเฉลเอาไห้เขาก็ับเมื่อไหเฮือนเข้าเลยดิเราไปหาน้ำบักเถิดวานหน่ยกะนใช่วอนเฉลนหน่อยน้ำมันมักขวาดทานให้อ้าวถามเราอยู่ว่าวอนแกโทรถามอยู่เนาะ บ่เห็นโบเห็นหอวะโเห็นเราก็มาเบิ่งทางนาลงเงินนี่แหลยหยัดแบบตัวอีกตัวจักกี่ตัวไม่หยัดจรวะโบเห็นมันก็ไปอยู่อ๋อเราก็มาเบิ่งคือกันเราก็ไปพุ่นฮอดนาลงเงินพอฮอดคันพาย่นโอ้ไปเห็นเห็นว่ไปเถ่าบ่เห็นมันบ่ได้อยู่ในนี่ว่าเขาว่าฮอดที่น้ำอ้อยฮอดน้ำทึ่งอะไรวะมันคล้ายกบคล้ายเขียดเลยม่เสียวว่ามันคล้ายกบว่ะไปทางไหนมาแล้วกันเนาะทางว่ะ กะจัดกันคอเฮีเลยบ่แล้วแลเจ้าคิดว่าเราเราขายกบนี่เราสิเอาเวทเอาหยังใช้อยู่ไสไสอาเอาน้ําหมูน้ําไบ่จักน้ํามันเงินก็เอาให้นี่เนาะเงินให้ค่าทางเด้มื้อนให้ค่าไปนํากันว่าให้ไปจ้างทางไปให้จ้างแล้บ่ไปเนาะอ้าวยบ่ได้มือยันเวทกันหยังกันนอกจากมีคนให้เราบอนให้ละเซาแล้วจังไดขายกบ มีต้องมีอีกอ่าต้องมีบอนผู้ที่ให้ยพักแคบบ้านค่างนั่นแล้วสมมติว่าเชื่อจะไปชื่ออันหมากเวทมาเพื่อจะเฮ็ดเวทเห็นยังมีโดนเติบยังบ่ได้ขายครบนะแม่นน้ำเขาอะไรยันไปว่ามีผู้ให้ยพักเนาะน้ำเทียงน้ำยางเขาเจ้าได้เอาไปใช้เขามีเวทมีก่างดิมัใช้มื่กลับเขาไปขายเทาอันป้อมมันนั่นไปยืมรถแล้วมาให้ตี่ยืมรถนน้ำราบบอกเราเคยเด้เราเคยเห็นมันแล้วมาให้ยืมรถนั่น เพื่อนมาอยากมาเอาเมียเพื่อนยู่นี่นั่นเมื่อวันนี้ว่าอะไรไปนาทึ่งเพื่อนไปอยู่งแบบนั้นเมียทะเลาะยในน้ำหาเมียเกิดทอดเมียอยู่เนาะยังสองมือสามมืออยู่ก็ชิมันมีบ่นอยู่เรื่อยๆเฉยเฉยเลยเห็นเลยเขาบอกว่าเขาเขาว่ายันอยู่น้ำเทียงนาคนเดียวนี่เขายัดอยู่น้ำเขาน้ำเขานอนไหนนอนนาเทีงนาแบบคนที่หูจักเนาะบ้านเขาแล้วให้ยุ่งแบบน้ำอ่อยอะนะ โอ้เราเคยอยู่เราต้องหูออ้อมันเคยอยู่โอ้ยมันอยู่ในหันกระซามสี่ปีแล้วสีวว่ปีแล้วมันอยู่ในหันบักเทิดเนาะแท่านั้นอยู่น้ำมันนั่นไปแบบนด้คือหอดคือไก่แห้งเนี่ยขี่ออรถเนาะลัดนี่ได้ขุมห่วยละมุนขึ้นไปตามป่าตามอันนี้ได้ออมันมีทางหลัดเลยมันเชี่ยวชาญเนาะมันมีทาง<พ>าหลัดกระจอกันทางแบบนี้เลยแบบนี้เลยนี่นี่หลัดไปจากที่แหล่ เัาย่ากมานเลขาบันขี้ตามทางมันบูเจอกันจ็นเทื้อแบบนี้เนาะตามทางมันโค้งมันเขึงมันยังเลยแบบตามทางน้ำหลนน้ำป่าว่ารสชาติว่าไผสีเดียวไปไผสีดุวะนี่ไปต่ำป่าต่ำดงชอกลีกแต่ย่างไปนี่มือหนึ่งนี่้อนบ่าบ้านนั้นนาทึงโอ้ยมันบอกพอมือเดี๋ยวขีโดตคือไก่แท้มันเขาเป็นทางว่มันโค้งมั้งแตะเว้นห้องมันจะใส่เบ็ด ยังส mm. ิไกลยังยังตะซำตะนีฮาน้องพังนี่เป็นนาทึงนั้นมาขี่รถคือหึงแพชรหรอจนเมื่อจนเมื่อบอกเคยไปมันบอกเคยย่างมาเนี่ยย่างหลัดนี่มันไวย่างหลัดนะไม่ไกลใดตะนีฮานาทึงนั่นตะนีฮาน้องพังคนคือน้องพังก็ือว่าหลัดมากว่านิดหน่อยเพียงใกล้ๆนค่แหละ หลับไปนี่ตามป่านี่ยางเหลาะแคมไปนี่อันนั้นก็บยางเหลาะแค้มอะไรมาก็ได้ถอยยอมหับเลยการจุดทานเนาะว่านี่คอยผมได้เห็นคุดมามันลงไม้เรียบร้อยจากมือเพิ่นเห็ุแล้วมันคุดคืนนี่โอ้คุดวังข่ำเหมือนต้อนแรงอ่ะนี่ตอนหามงอ่ะนี่แล้วมื่อเช้ามาเมื่อหน้านี่ยเห็นจุดก้อนกุ้มนั่นนี่จริงอะไรเนาะมัดไปหาอันแก่เอาเขามาบอกว่าน ขายเรือบ่ตถานนั่นยังแล้วว่าดิหายแล้วอย่าแก่ขาม่วงบางหนึ่งนี่พระเจ้าทรงชอบเท่ใครก็ทานข้าวพันชอบหนึ่งข้าพันเอ่อจมนติว่าเขาซื้อไม่ทรงเซนมาเขากระลุนเลยได้ข้าวเซนเลยนะกลัวปะเอามาก็ลื่นแล้วมาก็ห้อเจ็ดสิบสองกันเลยเนาะอันนี้บ่เออเออมันมีข้เซนแกมาเบิดแล้วบ่ตไม่ที่ซื้อทรงเซนนะยังยังไปแกเรื่องเงินว่าต้องสีเบิดเนาะ ต้องเสรเราตัดแล้วเดี๋ยวเราไปเอาลงมันยะโอ้ไม่เราตัดเรีเยบร้อยเออมาชิมกันนี่แหละาสารพัดซี่ใส่ตามรุดทิมนั่นเนาะตัวเขาตัดแล้วแล้วอันนี้นะ่ะโอ้มันก็ซื้อแหงนไปเอาลงมีแต่ว่าเ้ามาแล้วเอาเกลียนแล้วไปเอาลงแล้วเราเบี้ยงไว้เนาะตัวเช้าขาวขาวอ่อนใส่โต๊ะห้ามอะไรลง,รลงมันยาแล้ววะเอเอ จกสิดไปทางใดตามหาจังได๋แล้วบ้านอยู่ฝรัลงบดีดอกแก้วคิดน้ำอ้อยแหละบักเถอะนั่นคิดว่าอยู่หันเนาะคิดว่าอยู่บ้านนั่นเนาะอยู่บ้านนั่นแหละยุบบ่เฮาถามหลายเจ้าเิบเด้เฮาถามคนนําบ้านเท่าใดคนเป็น10คนเนาะเป็น10คนผู้บ่มี่ไผเห็นอือมี่ไผอันเพราะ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 ปิดดอกเพาย่านอยู่นอกจากอยู่น้าตามต่งนาั้นแบบหน้าแบบน้าลงเงินนี่นะทามาอยู่ตามต่งนานั่นคนสิอ่าเข้าสิบ่เห็นทําเข้าในบ้านนี่ต้องมีคนเห็น ขมัดเขาไปคายหันคายนี่เขาเห็นเลยแมนมีแตวานั้้ไหนก็จะลืมได้โทรมาแล้วโทรหาไม่เสียวนะเพราะว่ามันสะเดินเรื่องอย่างโบได้แลวมันแมนแมนหนึ่งมาที่มันเปื่อละอาชีซื้อมาลังมาลแล้วเโอ้ยันเพิ่นเเา่เนาะทางผู้ใหญ่เพื่อนนะ้าเ็หตยังเขาว่าคือบ่ยังหาคนบวอเนาะพากันเหตดหยังมันหาคนบว่อย่นี้เลหลายมือแล้วเนาะ แต่ว่าข่าวก็พอได้ยินอยู่แบบนี้แล้วเนาะคือสิเห็นอะไรเลยไปเบิ้งมาออื่นพอะไรมอแรกนี่จะโทรเบิ้งหาไม่เสียวอาแต่มับอกไปหาเราได้เราอ่ะก็เร่าว่ามันหายดิบอกมันมาโฉกหาเราได้เงินไันยันมัดละแหละเงินนั่นยามันมัดละแหละมันมาจูงดอกเงินมันมัดละแล้ว จะได้ปั enfin ่นกับเมียบเป็นแล้วแบบนี้แล้วนี่เสร็จอะไรต่อมาในสิเห็นเราจังแล้วจังว่าทังไปเบิ่งไปเนี่ยแล้วเห็นเราไปขออยู่เพื่อลงเงินบ่เ่ินลงเงินเส่หม moire ไปก็น้องพื้นนั่นใกล้ยังเราวสิให้อยู่บ่กันที่หน้าเรา่อยู่่หน้าเรายังไม่อยู่เราไม่อยู่เราหับแต่ว่าอันนั่นเนาะอออันบ้านอันนั้นจักเพิ่นสิฮับลูกเราก็อยู่นี่ก็ยังเขาไม่ได้เอาจังว่าบ่ เป็นจิตหับไปอยู่อยู่บ่หน้าสบายก็ได้จักแล้วนอนพื้นเลยนี่บ้านพุ่นแล้วบ้านอะไรนั้นบ้านวันเราไปนอนนั่นลบ้านยังนั่นแมม่นนได้ทึงนั่น้แต่ว่าเราก็ยยังขึ้นออดเมียู่เราาว่จะยืมรถเขามาเอาอยู่เนาะมันยังมาเอาเนี่มันมันเราก็ย้ามันเขาไม่ให้แล้วก็ันมาแต่ยู่ใส่เบ็ดใส่ก้างยังอยู่หันลราวะบนบนที่เราอันอันนี้นี่เจ้าคิดว่าเมียเราจีหูอยู่บ่ ก็ยังบ่อหูเมียมันมก็นอยู่นย<อ>ในหันแม่บ้านอันไหนบ่เนาะยันวะย,ยันวันโอ้ยเขาก็ะหูของแนี้ยวบ้านผัวเก่าแล้วสิผั<อ>วเก่าแล้วเราบ้านตัวอีน้ำมอนเนาะเออาราว่ะใช่ป้าฮาบักบั้นเราว่ะป้าาเอาบักบั้นก่อนว่ะเาาพื่อนเราเมืองนี้เมือเพื่อนกับเพื่อนเว้อสว่างอ่ะดิตอนแรกอยากเพื่อนเราเมือ่อนี้ปไปหาบักบั้นอยู่สว่างเพื่อนว่าไป รว่างหน้าเทิ่งอันให้น้ำอ้อยไปละบ้าให้น้ำอ้อยไปละเพื่อนผัวเราก็คนละภาคทางลเลยเมนยูเขาเลาอันผอใหญ่นั่งออกับบ่อชูงาฟังยุ่วอันออกมาเอาผัวมาเขาถามอยู่วะยังยังแต่น้องมาบ,าบกเดอกขี่ตัวฉันยัง <yang>